แดนเซอร์ระทึก กระบะพ่วงท้ายรถบรรทุกพลิกคว่ำฟาดยับหน้ารถบัสแดนเซอร์หมอลำคณะดัง สวัสดีครับสวัสดีครับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบพอกันอีกแล้วครับกับคุยกับแม็ก Studio ครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารในวงการหมอลำตามแพลตฟอร์มต่างๆครับก็ได้มีการ นะครับนำเรื่องราวข้อมูลข่าวสารนะครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับ ล่าสุดนะครับเพจข่าวดังได้หลายเพจก็ได้มีการลงเหตุการณ์นะครับ พ่วง กระบะพ่วงท้ายรถบรรทุกนะครับได้มีการพลิกคว่ำนะครับ ที่เส้นทางนะครับจังหวัดนครนายกนะครับ งานนี้นะครับหลังจากเหตุการณ์กระบะพ่วงท้ายพลิกคว่ำแล้วได้มีการ นะครับถลายไปฟาดเข้ากับรถบัส บรรทุก น้องๆแดนเซอร์หมอลำคณะใจเกินร้อยครับ นะครับโชคดีครับงานนี้ บ่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับ แต่ว่ารถเพิ่นนะครับทั้งหน้าได้รับความเสียหายประมาณหนึ่งนะครับอย่างที่ภาพเหตุการณ์พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมแต่ก็เห็นเนี่ยแหละครับถือว่าเป็นโชคดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับคณะแดนเซอร์ของ หมอลำคณะใจเกินร้อยบ่ได้รับอันตรายแม้แต่คนเดียวนะครับแต่อาจจะมีอาการตื่นตระหนกตกใจบ้างนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันและก็เหตุการณ์ที่บ่มีไผอยากให้เกิดขึ้น ถือว่ามันเป็นอุบัติเหตุฟาดเคราะห์ไปสำหรับนะครับทีมงานหมอลำใจเกินร้อยครับนับว่าเป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งคือไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำผมเห็นเหตุการณ์แล้วได้เข้าไปอ่านข่าวแล้วก็ส่งกำลังใจนะครับให้ผู้นำทีมงานโดยเฉพาะ บอดบอยและก็ซ้อแอนนะครับ อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับ แม้เพิ่นบ่ได้ประสบโดยตรงแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่มันมาเกิดกับรถทีมงานเพิ่นนะครับในฐานะที่อยู่ในวงการหมอลำนะครับนำเสนอเรื่องราวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับวงการหมอลำก็ส่งกำลังใจให้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยละครับทุกคนปลอดภัยนะครับแต่ว่าตกอกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นล่ะครับว่าพี่น้องสิ่งเหล่านี้ครับ มันบ่มีผู้ใหญ่อยากให้เกิดขึ้นครับในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วนะครับขอให้ทุกคนระมัดระวังในการเดินทางนะครับเพราะว่าแค่หมอลำคณะใจเกินร้อยละครับหมอลำทุกๆคณะครับนะครับการเดินทาง ข้ามจังหวัดการเดินทางไปแสดงตามที่ต่างๆนะครับก็ขอให้ระมัดระวังนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังนะครับในวงการหมอลำถ้ามีข่าวเกี่ยวกับคณะหมอลำต่างๆอย่างเช่นเหตุการณ์นี้ก็จะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังล่ะให้พ่อแม่พี่น้องแสดงความคิดเห็นส่งกำลังใจให้หมอลำคณะใจเกินร้อยครับในสิ่งที่เพิ่นประสบเจอเหตุการณ์นี้นะครับ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ดีนะครับ คงจะมีรถมาถ่ายเทและก็นำน้องๆแดนเซอร์ไปทำการแสดงต่อนะครับพ่อพี่น้องระหว่างที่เพิ่นเดินทางอยู่ในเส้นทางของจังหวัดนครนายกเพิ่นก็ประสบอุบัติเหตุและเจอเหตุการณ์แบบนี้ล่ะครับพ่อพี่น้องฉะนั้นแล้วก็เลยนำเสนอพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและเข้ามาร่วมกันแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจแก่คณะ หมอลำคณะใจเกินร้อยครับพ่อพี่น้องในสิ่งที่เพิ่นเจอเหตุการณ์นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอประมาณนี้แหละครับพ่อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาติเตือนกันเข้ามาที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับสำหรับคนที่ยังบ่ได้กดติดตามเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอประมาณนี้แหละครับพ่อพี่น้องอำลาผ้าจากพ่อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ